จ๊ะเอ๋สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม รับฟัง พอดี มาเล่นทุ่งนาครับ มาเจอเจ้ายักษ์ใหญ่ โกเบ โอ้ย ขี่มาทางนี้ครับโอ้ ได้ช็อตเด็ดเลยครับช็อตเด็ด เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ขั้นไงเหรอวะ SK 200ครับ นี่รุ่นยอดนิยม เห็น ตาม ท้องตลาดทั่วไป คนนิยมใช้รุ่นนี้กันครับทุกวันนี้เยอะเลยครับ ผู้รับเหมาที่ ใช้กัน เห็นมาก เลยทีเดียวครับรุ่นนี้ คันสีแหล่ๆครับ โอ้ ขุดสระครับขุดสระ โอ้ขุดลึกกว่ะ หนุ่ยซาวเกือบน็อกแล้วครับเมื่อกี้เนี่ยขึ้นมา พอดีเท่าแก่เวียง สวิงรถมาทางที่เราขึ้นข้างหลังครับแม่ โอเคเลยเมื่อกี้ใจเอกันเลยเกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้ว อันตรายนะครับหนูๆน้องๆหนูๆเด็กๆ เวลาเข้าใกล้รถเนี่ยเครื่องมือหนัก ต้องระมัดระวังมีผู้ใหญ่ดูแลด้วยนะครับ โอ้รุ่นนี้มีกล้องหลังด้วยครับ อ๋อเห็นแต่แอร์เย็นดีแท้เนาะเฒ่าแก่เนาะ ครับเย็นสบายแต่ว่า ส่วนผมนี่นั่งตากแดดเหมือนเดิมครับ เพื่อจะให้ทุกๆท่านได้ดู เพื่อนชาว YouTube ได้ดูกันก็ต้องลงทุนกันหน่อยแล้วครับ ตากแดดกันนิดนึงครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดต้องฆ่าเชื้อโควิดนิดนึง ก็ตักได้สะใจครับโปใหญ่ ปุงกีใหญ่ครับ เล่นตัก ล้นปุ้งกีเลยครับ ดูครับดูครับโอ้โห บัวบะโชดะ แน่นปึก เสียงเครื่องนี่ยัง นิ่มนวลอยู่เลยครับ ยังหวานๆเลย เดินมาดูก็เลยยังไม่ได้สอบถามนะครับว่า รุ่นอะไร ทำงานยังไงกี่ชั่วโมงยังไงนะครับ เป็น สระโครงการครับ บ้านเราเรียกว่าน้องสมทบ วิธีการแก จิกมุมครับ เอาเป๊ะๆเลยนะ แกไม่ยอมขุดเกินเลยนะครับเนี่ย สโลปไป ลูบไปทำไป ฝีมือครับฝีมือ เป็นแต่เห็ดง่ายเนาะครับ เห็ดคือลึกกักลักไป เบิ่งดีเนาะ คิดถึงตอนสมัยเป็นเด็กๆนะครับ ดูครับวิธีการปาดมุม จิกลงโอ้โห slope โอ้โหโอ้โห เก่งจริงเก่งจริง slope ลงโอ้โห โกเบ SK 200ก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดแชร์ ก็ขอบคุณนะครับกดติดตามให้ด้วยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งเลย กดติดตามกดถูกใจให้ผมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน จงเจริญเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกกันครับ วันหวยออกก็ให้ถูกหวยกันทุกๆท่านนะครับที่กดถูกใจกดแชร์ให้นะครับ กดติดตามให้นะครับใครที่กดติดตามให้ผมก็ กราบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับผม ก็ มีกำลังใจในการทำงานกันต่อไปครับทำคลิปครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ยังไม่ โด่งดังเท่าไหร่ยังไม่มีคนรู้จักก็ฝากแชร์ฝาก กันเข้ามาดูเยอะๆยอดวิวเยอะ ดูการทำงานของรถขุดครับ ขุดบ่อ เพื่อเก็บกักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ นี่แถวนี้เขา ปลูก ยาตะกิดนะครับยา เป็นพืชเศรษฐกิจ ของโซนแถวอำเภอศรีสมเด็จครับ บ้านผมเองครับ ขุดสระเพื่อจะเก็บน้ำในหน้าฝนนะครับ โอ้แกทำงานละเอียดครับ ค่อยๆทำครับ กระตุกแต่ละเทียนี่ แผ่นดินสะเทือนแล้วครับผมนั่งอยู่นี่ เหมือนกับแผ่นดินไหวครับ กึกกักกึกกักเลย ขุดไปด้วยเก็บงานไปด้วยครับนี่ เก็บงานขอบบอแล้วก็ เก็บงาน ดินที่เอาไปทิ้งด้วยครับแต่ง ขอบบ่อครับ มีน้ำซึมด้วย น้ำซึมเล็กน้อย ว่ากันแมนขุดลงอีกนี่รายการนี่ ก็พอน้ำเลยเด้นี่ พอตาน้ำเลย เลยดินนี่ลงไปยังน้อยนี่พอดีว่ะ น้ำนี่น้ำก็ออกไหม แล้วมองนี่ตาน้ำแห้งเนาะ พอตาน้ำ นี่ถ้าขุดลงอีกนิดนึงนี่เจอเลยครับ เจอน้ำเลยครับ อยู่มุมนี้ก็สวยดีนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับ แดดร่มลมตก